เช้าสดใสในค่ายทหารแห่งหนึ่ง ของเหลี่ยมแมน วันที่3เหลี่ยมเป็นค่ายทหารหน่วยกล้าตาย EP 3เตาเตาเตา
อ่านอย่างไร
ยัง
นายตื่นได้แล้ว นายตื่นได้แล้วนะเหลี่ยมแมน จะนอนกินบ้านกินเมืองแบบนี้ก็ไม่ได้นะเหลี่ยมแมน
เออ yes ไปทำงานได้แล้วอีอ้วน มึงว่ากูอ้วนนี่
ทำงานดีกว่า เอาน้ำมาวางไว้ เออ ไปเดินเล่นข้างนอกดีกว่าเผื่อเจออะไร ใช่
แล้วมีอะไรสำคัญให้นายดูด้วย อะไรเหรอ ตามมา โอ้
อุ้ยออเดอร์มาแล้วได้เวลาทำห้องน้ำ วางไว้
ตุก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 
ซักเลย
ตุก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  มาแล้วสินะฉันมีอะไรให้ดู
พี่เชฟพี่ดูนั่นร้องผมมันกระโดด
เออ
เอาไปเซิร์ฟออเดอร์
นี่มันปืนอะไร ขอลองจับหน่อยหยุดอย่าจับ มันเป็นปืนลับสุดยอดขั้นสุดยอดของปืนนี้ ปืนนี้มีแรงมหาศาลเหมือนนิวเคลียร์ที่สามารถฆ่าใครก็ได้ นะครับ ใช่
ขนาดนั้นฆ่าธรรมะได้เลย
และทีนี้เรามีอะไรจะบอก
ห้ามปิดแล้วนะ
ณค่ายทหารพม่า
เดี๋ยวนายไปทอด
อร่อยอร่อย
เนื้อหมูแล้วก็ทอดเฟรนช์ฟรายแล้วทอดเบคอนก่อนนะโอเคไหม โอเคโอเคเลยง่ายมากเลย ไม่มีงานไหนเข้า
เอาว่าไงเรามาร่วม
โอเคเดี๋ยว
เรามาร่วมกันกินได้ไหม คุณครับคุณครับ คือ ทหารหน่วยกล้าตายกำลังบุกมากเลยครับ นายพูดว่าอะไรนะ นายพูดว่าอะไรนะ ตอนนี้ทหารหน่วยกล้าตายตอนนี้บุกแล้วครับ
ของทาง
บ้าจริง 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 ทำไมมันเป็นแบบนี้ได้ เอ็มสอนแนมเลยดิ
เปิดไปสูตร
ไม่ต้องเป็นร้าน
ได้ครับได้ครับ
แฮมเตอร์
ถ้าเองทำไม่ได้
กินดู
ฉันฆ่าเองตาย
เปิด
ขอไปร้านแมคโดแฮมเตอร์
ครับครับ
ได้
อยากรู้จริงๆ มันแอบอะไรความลับของมัน
ฝากย่างเบคอนด้วยขอให้โชคดี
อยู่ แต่อย่าให้มันบุกท้าเราได้
เฮ้ยเนื้อนั่นกูหันหลังไปจริง
ฮะ
เกย์อะ
จากเมื่อกี้ acting เหี้ยจะกลายเป็นอาดาเลย
ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวขอดูหน่อยสิ เขากำลังทำอะไรอยู่ คือนี่นะ ปืนนี้มีคุณสมบัติอยู่มาก แต่พวกเราห้ามจับมัน เพราะมันมีอานุภาพอันแรงที่ฆ่าใครก็ได้ นะจ๊ะ
แล้วเธอกลับมาง้อเรา
โอเคครับโอเคครับ
2929แท็กน้องปอช่วยคำคม
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้
แท็ก2929
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
อะไรนะควายโตโน่เป็นแบบนี้นี่เองเหรอ
อย่างนั้นทำร้านก็ยังเป็นเจ้าของกิจการแต่ไม่ยังไม่ได้เข้าเกมเลย
ใช่ แค่เป็นอากาศ แค่เป็นโฮโลแกรม
แต่อย่างน้อยเป็นฝรั่งแล้วก็อร่อยที่สุดในร้านแมคโด hamster
ตุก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 
ชื่อร้านใช่ได้ไหม
ใช้ได้ เป็นการโปรโมทช่องผมด้วย อีกอย่างหนึ่งแมกโน hamster ไง
เจ้าของกิจการอนาถส่วนหน้าตาหวานกัน
หวาดแต่ขายวิญญาณ
บอกแล้วร้านนี้ไม่ได้ทำงานหาเงินมาทำงานขายวิญญาณ
ทำงานเพื่อวิญญาณของคุณ
ก็เหมือนกับอีโลกวิญญาณหลอนอีโลกวิญญาณหลอน
ผมถูกวะ
เออคุณท่านครับ คุณท่านครับครับ คือไฟหน่วยกล้าตายครับมีเขามีปืนอานุภาพอันแรงมากเลยครับ จริงดิ นั้นวันพรุ่งนี้เราไปขโมยกัน โอเคครับ เองได้เสร็จแน่ ไอเหลี่ยมแมน